สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปะลา ทัมมานะ อันนี้พี่ปลาทำงาน 18 นิ้วนะลูกค้า 18 นิ้วเนาะแล้วก็อันนี้เป็น 2 เส้นนะไม่ใช่เส้นเดียวเนาะทำ2เส้นนะคะ ตกเส้นละ 2,500 ค่ะลูกค้า2,500 ชุดนี้ 4,500 นะ ชุดนี้ 4,500 คือถ้างานคู่ก็คือ 4,500 นะลูกค้า เพราะเส้นละ 2,500 อันนี้เป็นงานที่ทำ18 นิ้ว นะคะมีต่างหูให้นะคะ มีต่างหูให้อันนี้งานลูกค้าดูเนาะ นี่นะ เป็นแนวเอดิสันเนาะ เส้นละ 2,500 นะลูกค้า แต่ลูกค้าอยากได้เส้นพันกว่าบาทก็มีนะคะแต่งาน เขาก็จะ drop กว่าแต่อันนี้เป็นงานเส้นละ 2,500 อันนี้งานมาเพลงค่ะแล้ว ก็มีต่างหูให้คู่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าลูกค้ารับคู่ก็อยู่ที่ เพราะทำสไลด์ให้แล้วเราไปใส่คู่ได้เลยนะคะ ถ้ารับคู่ก็อยู่ที่ 4,500 เนาะ มุกสวยมากนี่นะ นะคะ งานสวย นี่เนาะ แล้วก็ เราใส่อันนี้ชิดเลยนะอันนี้ไม่ห่างนะ ร้อยได้เนียบมากเลยแบบกะอย่าง <laughs> กะได้แบบเนียบอะค่ะนี่นะ เส้นละ 2,500 นะคะนี่งาน 18 นิ้ว แล้วก็ มีต่างหูให้คู่หนึ่งนะคะ เส้นละ 2,500 แต่ถ้าลูกค้ารับคู่ 4,500 นะ นี่ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แบบงานไม่แพงมากก็ อันนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวพี่ปาจะร้อยงานเดี่ยวเพราะว่างานคู่ลูกค้าไม่ค่อยชอบ งานคู่ลูกค้าไม่ค่อยชอบนะลูกค้าชอบงานเดี่ยวแต่งานเดี่ยวเราสามารถซื้อ2เส้นได้ไง มาใส่คู่กันนะคะอันนี้ได้ 4,500 นะคู่นี้